สวัสดีค่ะสองใบเถากินแซ่บค่ะ
สวัสดีครับ
มาจ้าทุกคนวันนี้มากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้ะ เห็ดระโงกจ้ะมึงเนี่ย เห็ดระโงก นี่เห็ดเผิงค่ะเห็ดเผิงอยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิงเนาะค่ะอยู่หม่องอื่นบ่ฮู้เด้อว่าจะเอิ้นว่าเห็ดอิหยัง ที่ขามันจะหยำ กุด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 เนาะแบบ แซ่บค่ะคุณนะแม่แต่ดอก เพิ่งออกใหม่ๆเลยเด้อจ้ะนี่เก็บได้มื้อเช้านี่แล้วก็มาแกงเลย แกงกินถ่ายคลิปเลยจ้า มาเด้อมาแซ่บๆนำกันหอมๆจ้ะ
อืม หอม
หอมหรือหอน
หอม เรื่องหอมเรื่องหอน
<laughs> หอมหรือหอนหอนหอนโดนเธอได้เฮ็ดนี่
เนื้อแห้งก็มี
แซ่บๆนำกันจ้ะ
เนื้อแห้งก็มี
อืม เนี่ย
เนื้อแห้ง ดอกหนึ่งดอก ดอกน้อยๆนึงเพิ่นแต่ขาบักใหญ่
ได้ขาไงบ่ เฮ็ดเพิงนี่ขามันจะแสบเนาะนี่บ่จักเพิ่นเอ้า
บ่แม่น
มีใหญ่กว่านี้อีกบ่
นี่ไงแต่เขาของพาเครื่องแล้ว
อื้อขาเฮ็ดหยัง แต่มันหอนบ่
แต่มันกินบ่ได้ครับ นี่เฮ็ด แซ่บบ่เห็นนี่เพิ่น
แซ่บ ยำคือกันกับขาเห็ดอันนี้
อืม
เห็ดเผิงนี่แซ่บเบิด ดอกก็แซ่บขาก็แซ่บ
อืมอืม
อืม หัว
ที่จริง
ดอกน้อยหนึ่งมีแต่ขาน่ะ
อืม เนี่ยนะคู่กัน
อืม ขามันแซ่บเนาะ
รวมเดียวกันสองอันนี่โอ้โห
อืม
ออกไปไหนปะ
อือฮึ เออเขาจะเอามากินแกงเห็ดว่าซั่น
อืม ไม่ต้องเห็ด
ผู้ใดล่ะยืนกินไก่พุ่น
อืม ปันคุณ ว่าหันขึ้น
บอกว่าแดดออกเลย
อืม นี่เห็ดระโงก
เห็ดระโงกก็เป็นไข่เป็นแบบนี้ เครื่อง เป็นดอกน้อยๆจังซี้ บ่ทันบานแซ่บ อันนี้ขาใหญ่เหรอ ขาใหญ่ดอกเนาะ
ดอกนี้มันเห็ดปวก
ดอกเป็นตาฮักคัก เฮ็ดเฮ็ดละโงกเนาะ ไข่มันนะกำลังสิ ออกเป็นดอก แดดออก แดดออก
อืม เบิ่งนี่อ่ะ
มันงันกึ่มๆอยู่
อืมมันห่างกึ่ม
ถ่ายคลิปมันแดดออกแล้วตั้งไหนบัดนี้ฮะ ง่ายทับบ่
กิน
กินกินหอนๆจังซี่บ่
กินเลย อืมกินฮ้อนๆ
มันบ่ฮ้อนดอกแต่ว่ามันหันแดด
นี่เราเขาเอิ้นกินฮ้อนๆครับ
อยากกินหยังหอนๆบ่
อืม
เบิด
ฮ้อนเบิดโต เห็นบ่ล่ะ
อืมเอาล่ะ
เห็นอยู่ดอก ตอนเบิ่งน้องมันครึ้ม
เขาสิว่าพี่บ่ายกินตากแดด
แกงเห็ดฮ้อนๆ
เฮ็ดก็ฮ้อน มันลื่นมันลื่น อืม บ่เห็นหอม นั่นดิ ครึ้มละ
อืม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม นี่ดอกใหญ่ๆ
อืม
มาอีกแล้วแดด ครับครับเนาะ
แดดไล่แล้วจ้าบัดนี้
อืม เนี่ยได้แล้ว
อืม เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดบัดนี้แดดออกอะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ